สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเปรียบเทียบนะคะ การดูแลกวักมรกตนะคะ ถ้าปลูก โดนแดดมากๆกับปลูกในที่ร่มแบบไหนจะสวยกว่ากันนะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ปลูก โดนแสงแดดแบบเยอะมากค่ะทุกคน ใบเขาก็จะแห้งๆนะคะ เล็กๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าแบบโดนจัดมากๆเขาก็อาจจะใบไหม้แบบนี้ค่ะ ต้นจะไม่โตค่ะทุกคนสังเกตว่าต้นในโซนนี้จะไม่โตนะคะ กวักมรกตก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ไม่ต้องดูแลยุ่งยากค่ะทุกคน ไม่ค่อยชอบน้ำด้วยนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ยปลูกไว้เป็น10 ปีแล้วนะคะทุกคน ปลูกไว้ก็รอฤดูฝนอย่างเดียวค่ะ นานๆจะรดน้ำครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือลักษณะของกวักมรกต ที่แบบ แดดแรงค่ะทุกคน โดนแดดแรงๆ ใบเขาจะประมาณนี้ ต้นจะไม่ค่อยโตนะคะ กลุ่มนี้ต้นไม่โต ต้นไม่ค่อยสวย ก็ปลูกยาวแบบนี้เลยค่ะ ดินที่ปลูกนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า เป็นดินทั่วๆไปค่ะ แต่เนื่องจากว่าโซนนี้นะคะ เราปลูกลงดิน ใบไม้เนี่ยก็เกิดจากใบไม้ร่วงหล่นลงมา แล้วก็สะสม ก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ทุกคนก็ปล่อยให้เป็นปุ๋ย อันนี้ยอดใหม่เขานะ ก็จะออกสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ค่ะ อีกสักพักหนึ่งค่ะ โดนฝนก็จะสะพรั่งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ แดดไม่แรงค่ะทุกคน ต้นเขาจะใหญ่ใบจะอวบสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าเทียบกับโซนด้านนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นยอดใหม่นะคะที่ขึ้นมาใหม่หลังจากที่ฝนตกนะคะ ยอดเขาก็จะเขียวอ่อนแบบนี้ค่ะ โซนนี้นะคะปลูก โดนแดดน้อยนะคะเขาก็จะเขียวสวยแบบนี้ค่ะ ใบจะใหญ่ต้นจะโตกว่านะคะ ใบเขาจะสีสวย เขียวมรกตสวยมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวกิ่งนี้หลุดออกมา น่าจะหักแล้วก็หลุดออกมาค่ะทุกคน ไปนี่น่าจะไม่ได้ หมายถึงว่าเขาหักออกมาจากต้นนะคะอาจจะ โดนกิ่งไม้ เห็นไหมเขาก็มีรากให้นะเนี่ย แต่ใบเขาแห้ง เดี๋ยวเอาไปลงกระถาง และนี่ก็คือกวักมรกตนะคะที่ปลูกโดนแสงน้อยนะคะเขาจะต้นใหญ่ใบโตสวยแบบนี้ค่ะทุกคน ต้นจะสูง ใบจะใหญ่ ชุมชนของเรานะคะอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะทุกคน เราก็จะได้ยินเสียงเพลงชาติ ช่วงเช้า